สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูว่า แผง โซล่าเซลล์แบบ mono half cell เนี่ยขนาด 450 วัตต์เนี่ย4แผงเนี่ย ในเวลาตอนบ่ายโมงนะครับ ผลิตไฟได้ กี่วัตต์นะครับ ไปดูกันเลยครับ สำหรับ 4 แผงนะครับก็อยู่ที่ 1,200 นะครับประมาณครับ 1,200 วัตต์นะครับอยู่ประมาณนี้ นะครับ ตัวเลขมีขึ้นลงนะครับตามความเข้มของแสง นะครับ ก็ ใช้ประสิทธิภาพของปั๊มได้เต็มที่ปั๊มขนาด 1,100 วัตต์นะครับ ไฟวิ่งอยู่ที่ 1,200 วัตต์ก็ เต็มประสิทธิภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า ปั๊มทำงานกันเท่าไหร่ นี่ ตอนนี้ปั๊มวิ่งแม็กซ์สุดของเขาอยู่ที่ 4,000 รอบเนาะ ตอนนี้เขาวิ่งไป 3,000 3,300 3,500 นะครับ ความเร็วของ รอบของเครื่องปั๊มนะครับ เนี่ยครับ ถ้าแดดเปรี้ยงๆ ถ้าแท้งใหญ่ก็จะเต็มเร็วนะครับ